เพื่อนๆในวงการแห่กอดแต้วณฐพรหลังสูญเสียคุณพ่อจนได้เห็นรอยยิ้ม หลังจากที่เกิดเรื่องราวสะเทือนใจทั้งครอบครัวกับนางเอกสาวแต้วณฐพรที่ต้องสูญเสียคุณพ่ออันเป็นเสาหลักของบ้านพลอากาศตรีณรงค์เตมีลักษณ์โดยก่อนหน้านี้ก็ได้เข้ารับรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ซี ซี ยู และก็มีการผ่าตัดอยู่หลายครั้ง ทางด้านครอบครัวพร้อมกับเพื่อนๆในวงการบันเทิงก็ได้โพสต์ขอรับบริจาคเกล็ดเลือดเพื่อนำไปช่วยคุณพ่อ และแล้วเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาคุณพ่อของสาวแต้วนั้นก็ได้จากไปอย่างสงบที่โรงพยาบาลและได้จัดพิธีศพอย่างสมเกียรติมีเหล่าคนดังและญาติพี่น้องมาร่วมไว้อาลัยกันจำนวนมากเลยล่ะค่ะ ท่ามกลางความโศกเศร้าก็ยังมีคนเข้ามาให้กำลังใจนางเอกสาวแต้วณฐพรและครอบครัวแทบทุกวันเลยล่ะค่ะโดยเฉพาะการกอดถ้าหากมีเพื่อนที่สนิทหรือว่าเพื่อนในวงการบันเทิงเห็นแต่หน้าแต้วก็จะโผกอดทันทีซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้รวมภาพอ้อมกอดที่มอบกำลังใจให้กับสาวแต้วในวันที่ต้องสูญเสียคุณพ่อไปค่ะอย่างน้อยๆนะคะก็ทำให้สาวแต้วนั้นสามารถยิ้มได้บ้างค่ะเรียกได้ว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจแล้วก็ซึ้งกินใจมากๆเลยล่ะค่ะ ทางเราก็ขออนุญาตนะคะนำภาพความประทับใจนี้มาฝากให้แฟนๆได้ติดตามกันละค่ะ และทางเรานะคะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเตมีลักษณ์ด้วยนะคะและถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไรทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ